ก็ยังมีโซนกลางคืนด้วย ทุกคนปลาหมึกที่เราสั่งนะคะ คุณลุงเขาหยิบจากตู้ไปแบบนี้เลยอ่ะโหสดมาก
ชอบมาก
อันนี้คือขาไก่ผัดซอสแบบนี้โอ้น่ากินมาก
น่ากินมาก
ไม่มีกระดูก แนะนำว่ามาตั้งแต่ช่วงประมาณกลางวันนะคะ พวกคาเฟ่ร้านต่างๆเขาจะเริ่มเปิดแล้วมา
どうもどうも
พบกับเราสองคนอีกแล้วในช่องกิน
กินอยู่ดีให้ให้
อยู่ดีนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะกิ๊กกับมิจิเราจะพาทุกคนมาจตุจักร
ให้โย จุดจัง
เกาหลี
นี่
คือเหมือนจตุจักรมากเดี๋ยวจะพาเดินดูทุกซอยและที่สำคัญเราไปเซาะมาเรียบร้อย
ให้โย
เจอโดยบังเอิญ แต่คนเกาหลีบอกว่าย่านเนี้ยมีแต่คนเกาหลีเขามากินมาเที่ยวกันนะ
นี่
ไปลุย
行きましょう
นี่ทุกคนร้านแบบนี้ก็คือแบบเยอะมาก
เนี่ยเยอะมาก
แต่ความแบบเก๋อะเนี่ยเขาขายของกันแบบเขามาแขวนไว้หน้าร้านแบบนี้เลยนะ
นะ
เนี่ยกระโปรงกระเป๋า
โอ้ตุ๊กตาน่ารัก่
นี่พวงกุญแจตางๆโอ้โหเยอะมาก ดู ไม่รู้ว่าตัวอะไรมั่งอะแต่คือแบบเยอะมากเนี่ยมีหลาย character อ่ะอันนี้ไม่ใช่ของจริงมั้ง <laughs> ไม่รู้เหมือนกันแต่แบบเยอะมากนั่นนี่จะเป็นร้านแพนเค้กนะคะ คิดว่านะอารมณ์แบบว่าร้าน gift shop ผู้หญิงของใช้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เนี่ยน่ารักน่ารักเด็กๆ
เขาจะเป็นซอยแบบนี้นะคะทุกคนเนี่ยจะเป็นซอยแบบว่าซอยเล็กๆแล้วเราก็สามารถแบบเดินทะลุทะลุกันได้เลย
เนี่ย ดีมาก
ทุกคนดูเดินมา ไม่รู้จะไปตรงไหนก่อนเลยเนี่ย
เนี่ย ข้าวซอยดี
อ่ะเข้าซอยไป
ยัง
ซอยแบบน่ารักมากทุกคนมันจะเป็นซอยแบบว่าซอยเล็กๆนะคะ
เนี่ย
แล้วก็แบบมีร้านซ้ายขวาใช่ไหม
ใช่ซ้ายขวาก็รู้สึกว่าบางเก่าคนเกาหลีนะครับ
อ๋อใช้บ้านเก่ามาทำร้านเฮ้ยกระเป๋าน่ารักเนาะ
น่ารักนะ
เฮ้ยนี่ใบนี้น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ มาเกาหลีซื้อกระเป๋าปารีสนะ
เนี่ยลาบูบูด้วย
ลาบูบูจ้า นี่ทุกคนซ้ายมือขวามือจะเป็นคาเฟ่หมดเลยนะคะ เนี่ยอันนี้จะเป็นคาเฟ่
น่ารักมาก
ร้านนี้แบบเก๋มากดูนี่ข้างในเป็นเหมือนสวนเห็นปะ
เนี่ยจอ
นี่น่ารักมากอ่ะ นี่ร้านเสื้อผ้า ร้านเสื้อผ้าที่อยู่ในบ้านเกาหลี ชอบอะชอบความแบบ ดู
กระเป๋าน่ารักเนาะ
เขาบอกว่าน่ารักอันนี้แบบใช้ตอน summer
ธรรมชาติ
สวยๆทั้งนั้นเลยเนาะ
เนี่ยสวยมากบางอากาศดีด้วย
บรรยากาศดี มิจิร้านซ้ายมือคือร้านอะไรคะ
อาหารอิตาลีนะครับ
อาหารอิตาลีเหรอโอ้โหดูทรงเกาหลีมากเลยนะ
ใช่ น่ารักมาก
ร้านแบบน่ารักมากๆเลยอะ
ใช่แต่เห็นรูปก็น่ากินมากนะ สุดยอด
เริ่มหิวแล้วนะ
<laughs> ไปกินกาแฟ
<laughs> ไปหาคาเฟ่ก่อนไหม
หากาแฟดีกว่า
ร้านสวยมาก คือแบบจะมีคาเฟ่นะคะ มีคาเฟ่ มีร้านอาหาร แล้วก็มีพวกแบบร้านขายเสื้อผ้า ขาย gift shop อะไรพวกเนี้ย
네.
เยอะ ที่นี้บอกเลยว่าสนุกมาก
สนุกมาก
กิ๊กมาเกาหลีครั้งนี้นะคะ มาทำหน้า นี่เพิ่งผ่านมาแค่ 6 วัน <laughs> เดี๋ยวจะคอยอัปเดตให้เรื่อยๆ แต่ว่าที่นี่ อันนี้จะเป็นร้านขนมปังเกลือยอดฮิต ซึ่งมีสาขาที่นี่ แต่ที่นี่มีคนเกาหลีมาต่ออะ
ใช่
น่ารักมาก
ชื่อเยอะมาก
กิ๊กลองกินแล้วอร่อย
นี่
โอ้ยชอบมาก ทุกคนดูบรรยากาศดิ
นี่
คือ บอกเลยว่าที่เนี่ย feel good มาก ด้วยความแบบเป็นอารมณ์เกาหลีเหมือนที่เราอยู่ในหนัง ถ้าญี่ปุ่นนะกิ๊กเปรียบเทียบแบบอารมณ์เหมือนเกียวโตนะ มีความแบบเป็นญี่ปุ่นใช่ไหมแต่ที่นี่มีความแบบเป็นเกาหลี แต่ว่ามีร้านค้าร้านอาหารนะเยอะนะคะ แบบมีทั้งแหล่งกินแหล่งเที่ยว แต่ว่าสวยถ่ายรูปง่าย แล้วก็ได้ feel แบบมาญี่ปุ่นแท้ไม่ใช่สิญี่ปุ่น ได้ feel เกาหลีแท้ๆฉันมาจากญี่ปุ่นนะฉันนักรีวิวญี่ปุ่นเลยวันนี้ฉันต้องมารีวิวเกาหลีอะฉันไม่ค่อยชิน ทุกคนดูบรรยากาศ ฉันชอบร้านซ้ายมือมาก ดู ทางเข้า ทุกคนร้านนี้เป็นร้านแบบอิตาเลียน ในบ้านเกาหลี เก๋มาก และร้านนี้เป็นคาเฟ่ทุกคนแล้วแบบน่ารักมาก ตรงกลางร้านจะเหมือนมีทางรถไฟ สรุปกลับมาคาเฟ่ที่ชอบ
ยอง
โอ้ยดูแค่ทางเข้าก็สวยแล้วดูเป็นสวนเลย
นั่งข้างนอกดีกว่า
ไป
ไป
อร่อยมาก แล้วดูบรรยากาศสวยมาก
สวยมาก
จบไปแล้วร้านแรกมิจิ
ร้านแรก
ยังมีร้าน2 3 4 5อีกวะ
โอ้โหสู้สู้
ทุกคนร้านนี้ชื่อว่า
โซลคาเฟ่
โซคอฟฟี่นะคะอยากจะบอกว่าสวยมาก
สวยมากเนี่ย
เนาะมิจิเนาะ
เคยมาแล้ว
ร้านนี้เคยมาแล้วแล้วแบบสวยมากข้างในก็คือแบบ
สวยแล้วสวยมาก
สวย
เนี่ย
ของกินอร่อยมากมันจะมีลาเต้ที่เป็นไอศครีมอ่ะ
แล้วก็
อร่อยมากแล้วมีน้องแมวโอ
แมวน่ารัก้
ยน่ารักมากอยากให้เข้า
เนี่ย
เนี่ยร้านเนี้ยคือต้องเข้า
โซลคอฟฟี่
สุดยอด
นี่
นี่จ้ะร้านติดกัน เป็นร้านแบบว่าขายพวกเสื้อผ้ากระเป๋าต่างๆร้านนี้แบบ
เนี่ยน่ารักน่ารัก
น่ารักมากอ่ะ แต่ออกมาจากคาเฟ่นะคะก็มาเดินกันต่อ อุ้ยเพิ่งเห็นตัวเองกล้องหน้าเป็นอารมณ์แบบเหมือนคนแบบอมน้ำอยู่อะ อมน้ำตลอดเวลา เธอเพิ่งผ่านมา6 วันเธอรอดูฉันรีวิวแบบคนจริงใจถ้าฉันไม่จริงใจ6 วันฉันไม่ออกหน้ากล้องแบบนี้นะฉันต้องพกผ้าใส่แว่นอะไรซะบ้างแหละคือตอนนี้คือแบบฉันรีวิวแบบจริงใจอยากให้พวกเธอติดตามฉันต่อไป
เดี๋ยว
นะ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงวะตอนนี้หน้าเหมือนคนอมน้ำอยู่มากเลย หน้าอิ่มน้ำมันก็อย่างนี้นี่เองเนาะ นี่ร้านอะไรมิจิ
ลองขน
ขนมเหรอโอ
ม้โบราณเกาหลีหรือเปล่า
คือซอยเยอะมากเลยเนาะ
โอ้
ทุกคนดูนี่ไปด้านซ้ายก็เป็นแบบนี้นะคะ มาด้านขวาก็เป็นแบบนี้จ้า
น่ากลัวโอ้โห ไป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 น่ารัก
โอ้โห คือนี่มันแบบแหล่งช้อปปิ้งแล้วแต่ละอย่างคือแบบไม่แพงเลยอ่ะเพราะว่าคนเกาหลีเขามาเดินกันทุกคน
เนี่ย
แต่เอาจริงๆพวกแบบเนี่ย พวก character คือเยอะมากเลยนะ
ไม่เห็นต่างชาติเลย
น่ารักอ่ะ เขาไม่มีต่างชาติเลยมีแต่คนญี่ปุ่นเนาะ
นี่ทำไมคนญี่ปุ่น
เฮ้ยไม่ใช่มีแต่คนเกาหลี
คนเกาหลี
ช่วยนับหน่อยนะคะว่าวันนี้กิ๊กพูดผิดพูดจากเกาหลีเป็นญี่ปุ่นแล้วกี่ครั้ง <laughs> ขนาดตัวเองยังรู้สึกว่าอะไรวะผิดอยู่อีกแล้วผิดอีกแล้วผิดอีกแล้วคือปกติจะพูดคำว่าญี่ปุ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะใช่ป่ะพอแบบวันนี้ต้องมาพูดแบบเกาหลีแบบโหจริงไม่ชินเลยแต่ว่าอยู่เกาหลีนะคะ โปรดประทานอภัยโปรดให้อภัยกิ๊กด้วย
ฝรั่งเศส
ทุกคนดูบรรยากาศซอยดิโคตรน่ารักแต่นอกจากซอยนี่จ้ะยังมีซอยเล็กซอยน้อยร้านอาหารฝรั่งเศสนู่น น่ารักมาก เนี่ยดูบรรยากาศดิ อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะแล้วก็ฝั่งนี้ก็เช่นกัน แล้วแต่ละร้านคือเขาทำแบบจริงจังอะสวย
สวยสวยจริง
สวยเนาะเนี่ยนี่ขนาดเดินแบบเดินมั่วๆยังสวยเลย
สวยมากนะครับ ใน
และสิ่งหนึ่งที่ได้เรียนรู้นะคนเกาหลีอ่ะชอบยิงปืนไปย่านไหนนะจะมีแบบว่าไอ้บริการยิงปืนแล้วก็คนเกาหลีรู้สึกว่า <laughs> อันนี้เหมือนคนไทยเลยชอบถ่ายรูปโดยเฉพาะไม่ได้รูปแบบอะไรด้วยนะเป็นรูปแบบเหมือนตู้ที่ถ่ายตัวเองอ่ะ
ね。
แบบแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เห็นเยอะคือ นั่งนั่งนั่งแล้วก็ให้คนวาดรูปเนาะ
อืม
แบบวาดเป็นรูปการ์ตูนวาดรูปอะไรอย่างเงี้ย แต่ละที่มีทุกที่และทุกที่เต็มสุดยอด
ね
ป๊าบเดินออกมาเจอเหมือนตลาดเลยไงเนี่ย เห็นปะ ว้าวสุดยอดไม่จีมาร้านอะไรเนี่ย
รามวินเทจ
วินเทจเป็นในมือสองเหรอ
มือสอง
มีด้วยจ้ะ ร้านนี้ ไม่มีพนักงานแต่จ่ายเงินเอง
สุดยอดนะ
สุดยอดอะ โอ้ยน่ารักเกิน ดูดิ แต่ละอย่างน่ารักไป
โอ้ น่ารัก
ทุกคนแบบความเป็นเกาหลีมาก แล้วนี่คือเลยไม่รู้ไปไหนแล้วเดินตามป้าย โอ้ไปเจออีกซอยนึงอีก
เนี่ยอีกส่วนหนึ่งแต่ร้านกาแฟโดนัทปิด
อ๋ออันนี้ถ้าตามป้ายนี่จะเป็นร้านโดนัทนี่ปิด
ใช่
ที่นี่ดีมากทุกคนบอกได้เลยแต่คิดว่าแนะนำว่ามาตั้งแต่ช่วงประมาณกลางวันนะคะพวกคาเฟ่ร้านต่างๆเขาจะเริ่มเปิดคือแบบถ้าเช้ามากอะไรเงี้ยก็เหมือนจะยังไม่เปิดนะเท่าที่เช็คข้อมูลนะและก็ยังมีโซนกลางคืนด้วย เอาจริงนี่รู้สึกว่าสนุกมากวิจิ
ให้อยู่
มันจะพอจริงๆเหรอวะวันนี้วันเดียวอะ เดี๋ยวลองเดินดูก่อน
เดินก่อนเดินก่อน
ลองเดินดูก่อนว่าวันเดียวจะเอาไหวไหม คือใหญ่มาก โอ้สวยมากอุ้ยนี่แบบเป็นร้านอาหารโอ้ฝั่งขวาก็สวย
ใช่ความมือก็สวย
โอ้โห ทุกคนดูบรรยากาศดิ โอ้โหนี่ทางเข้านี่คาเฟ่ ไม่ใช่
ให้อยู่
อีกแก้วไหม
ไป
เพื่อทุกคนเนาะ
ไปไปไป เนี่ย
ทุกคนดูบรรยากาศในร้าน เวอร์มาก พนักงานบอกให้มาหาโต๊ะก่อน สวยมาก สวยแบบดู
ก็วางอยู่
นี่เหมือนเป็นบ่อกลางร้าน โอ้ยทุกคนร้านสวย
สวยสวย
เอาจริงแค่เดินเข้ามาในร้านก็คุ้มเลยเนี่ย ยังไม่รู้เลยว่าจะได้นั่งหรือเปล่า
<laughs> สวย
ว้าวสวยมาก ดู สวยเวอร์ร้านใหญ่มากแต่ลูกค้าเยอะมากเลยนะนี่ยังหาที่นั่งไม่ได้เลยสรุปเรียบร้อยทางร้านนะคะเวลาเข้ามาแล้วพนักงานบอกว่าให้ไปหาโต๊ะก่อนซึ่งจริงๆอ่ะร้านมีหลายโซนมากแต่ว่าด้วยความสวยอ่ะลูกค้าก็คือเยอะสรุปก็คือเลยไม่มีที่นั่ง
สวยมากจริงๆเนี่ย
ไปเราอาจที่จะ ไปหาร้านอื่นก่อน
โอเค
อย่างน้อยเราก็ได้เข้ามาดูว่าเฮ้ยสวยมากอ่ะน่ากินมากสุดยอดเนาะมิจิ
สุดยอดจริงๆร้านใหญ่มาก
ร้านใหญ่มากแต่นั่งไม่ได้อ่ะ
บ้านอากาศดีมากแต่ไม่ว่าง
ไม่ว่างเสียดายเดี๋ยวมาอีก
ช่วยไม่ได้เนาะ
อุ้ยย่านนี้เธอสวยไหมล่ะบอกแล้ว ทุกคนร้านสวยมาก โอ้โหดูดิ
Thank you.
พี่จีเป็นไงสวยไหม
สวยมากอากาศดีมาก
บรรยากาศดีมาก อันนี้จะเป็นร้านอาหารอิตาเลียนนะคะ
เนี่ยอยู่ในบ้านเก่าเกาหลี
อยู่ในบ้านเก่าๆเลยอะคำไป
คำปาย อืมหอมมาก
จะบอกว่าอร่อยมากก็โค้กธรรมดาได้
อร่อยมากเพราะว่าร้านนี้ขายคราฟต์เบียร์นะครับ
ใช่ที่นี่นะคะเขาจะขายเกี่ยวกับคราฟต์เบียร์หน้าร้านจะมีแบบเครื่องเยอะเลย
อร่อยมาก หอมมาก
แล้วก็จะมีพิซซ่าแล้วก็พวกสปาเกตตี้นะคะเราสั่งอาหารมาเป็นที่เรียบร้อยต้องบอกว่าอันนี้เป็นการรีวิวเลือกร้านตามใจฉันซึ่งแบบเห็นว่าสวยก็เลยเข้ามา
เนี่ย
ใช่แต่ว่า เมื่อกี้คุยกับมิจิแล้วพอเดินไปอีกโซนหนึ่งอ่ะจะมี feel แบบเกาหลีมากแล้วเหมือนกับร้านข้างทางแต่จะเปิดเฉพาะตอนกลางคืน
屋台ね。
ซึ่งแบบ เฮ้ยถ้าวันนี้วันเดียวอ่ะแล้วให้เราไปกินต่อเราไม่น่าไหว นี่จะเป็นคลิปแรกแล้วรู้สึกว่าเราชอบย่านนี้มากเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาอีก
โอเค
ใช่พรุ่งนี้จะมาอีกเพื่อไปถ่ายย่านนั้นนะคะแต่ก็ให้มันอยู่กินในคลิปนี้แหละแต่ว่าวันนี้ขอกินร้านนี้ก่อน
กินร้านนี้ก่อน
มาแล้วอย่างแรกนะคะจะเป็นไก่ทอดเกาหลี
มาเลย
<laughs> เกาหลีปะวะ
น่าจะ
ใช่ปะ เมื่อกี้ยังบอกร้านอาหารอิตาเลียนอยู่เลยนะ ไก่ทอดเกาหลีแก
ใจมือเหรอ
เอาใช้มืออ่ะ เขามีส้อมกับ มีดให้หรูๆใช้ไม่เป็น อร่อย มีรสชาติแล้ว หวานๆเค็มๆ
สไปซี่って書いてあった。
เขาเห็นสไปซี่ แต่ไม่เผ็ดเลย
うん、
เผ็ดไหม
มันแบบ
ไม่เผ็ดแล้ว
หวาน
หวานๆเค็มๆอร่อยนะคะเป็นรีวิวที่จริงใจเห็นอะไรก็พูดอย่างนั้น <laughs> ก็เขาเห็นอิตาเลียนนะแต่เราอาจจะสั่งไก่ทอดเองก็ได้
สั่งอยากกินดีกว่า
อีกหนึ่งเมนูมาแล้วค่ะทุกคนนี่เลย spicy carbonara นะคะอันนี้จะเป็นเมนูแนะนำของร้านนี้
ใช่เขียนว่า best คิดว่าอร่อยสุด
best อะ น่าจะอร่อยเสร็จแล้วมิจิลองลงเลยยำ
ๆจริงเหรอ น่ากินมาก
สุดยอด
mix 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 โอ้ อันนี้อร่อยสุด
คำใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ระวังเสื้อนะ กินเหมือนหิวข้าวว่ะ อร่อยปะ เป็นไงรสชาติ
ๆอร่อยมากเผ็ดเผ็ดจริงๆอืมเผ็ดแล้วก็ creamy แล้วก็เมื่อกี้ใส่ไข่แดงใช่ไหมครับแล้วก็
เผ็ดเหรอ เดี๋ยวชิมเดี๋ยวชิม
creamy หวานแต่ยังไงก็เผ็ด
ขอชิมมั่ง
อร่อยมาก
ทุกคนดูมีความแบบ creamy มาก แต่แป๊บนึงพนักงานกำลังเช็ดโต๊ะกล้องสั่นจัดเลย ทุกคนดู มีความแบบ creamy ฉ่ำมากอ่ะ
ใช่ปกติเปปเปอโรนชิโน่เป็นสีขาวใช่ไหมครับ แต่อันนี้สีส้ม เป็นยังไงครับ
อร่อยหอมกลิ่นชีสแบบชัดมากแล้วมีความไข่ความ creamy ความชีสความนัวแบบแล้วมีความแบบ spicy ด้วย
เนี่ย
เผ็ดแบบนิดๆอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์แบบเผ็ดพริกไทยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอร่อยมาก
ไปจริง
อร่อยมาก
ๆอร่อยนะอากาศดีด้วย
บรรยากาศดีมากเลยนะคะตอนนี้แบบกำลังจะเริ่มมืดแล้วแต่ว่าวันนี้พูดตรงนี้เลยว่าเรา
ชอบมาก ดีมาก
กินไม่ไหวแต่รู้สึกว่ายังอยาก
ใน ตั้งแต่มียาไต
เที่ยวย่านนี้ใช่แล้วก็อยากให้ทุกคนได้เห็นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะกลับมาอีกครั้งแล้วเจอกันวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ
ไหน กลับมาเลยจ้า
กลับมาแล้วจ้า
มาอีก
ด้วยความที่แบบดีมากอ่ะ
เนี่ยชอบมากบางอากาศดี
ถึงกับต้องกลับมาแล้วตอนนี้นะคะพอตกมืดๆทุกคนแบบเย็นแล้วนะจะมีถนนอยู่ข้างๆเดินมาง่ายมากจะมีคล้ายๆกับร้านอาหารข้างทางอ่ะ
ไหน โอ้โหสุดยอด เนี่ยมายาไตเนี่ย
ไปเดี๋ยวเดินไปดู
ไป
ด้วยกันเลยดีกว่าคือร้านแบบเยอะมากแล้วก็จะเป็นคนเกาหลีทั้งนั้นเลยฝรั่งก็ไม่มีคนไทยยังไม่เจอเลยเนี่ยกิ๊กเดินมาแบบไม่มีภาษาไทยเลยอ่ะ
เนี่ย สุดยอด จริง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 
นี่ทุกคนดูบรรยากาศอุ้ยร้านนี้น่าสนใจนี่เราเล็งกันไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วร้านจริงร้านเนี้ย ทุกคนดูร้านนี้จ้า มีปลาหมึกสดๆอยู่ในตู้เลยฉันเลยต้องนั่งร้านนี้ก่อน ทุกคนปลาหมึกที่เราสั่งนะคะคุณลุงเขาหยิบจากตู้ไปแบบนี้เลยอ่ะโหสดมาก กันเล
乾杯
ยว้าวบรรยากาศดีมาก
ชอบมาก ดีมากนะ โอ้โหสุดยอด
มาแล้วอันนี้คือซาชิมินะคะ
しかもปลาหมึกสดเมื่อกี้สวิตอยู่ในตู้นะครับ
สดมากโน่นเมื่อกี้จากตู้เมื่อกี้เรียบร้อย
เนี่ยไม่รู้ว่ากินได้ปลาหมึกสดที่เกาหลี
ไปไม่ใช่ชิมดิญี่ปุ่นญี่ปุ่นชิม
โช ยุ
เป็นไงสดป่ะกรอบๆป่ะ
สด หวาน ดีมาก
สู้ญี่ปุ่นได้ไหม
สู้ แต่ ญี่ปุ่นรู้สึกว่าหวานกว่าแต่อันนี้ก็สดด้วย
ญี่ปุ่นหวานกว่า กิ๊กก็รู้สึกว่าสีของปลาหมึกอะที่ญี่ปุ่นนะจะแบบใสมาก
เนี่ย
ที่นี่ยังมีความแบบว่าขุ่นๆกว่า
เนี่ยแต่ อร่อยมาก
อร่อยไหม
อร่อย
เก๊กฮวยบูดจ้ะ มันได้ feel มากทุกคนคือแบบดูบรรยากาศรอบๆดิ เนี่ย
ชอบมาก
ร้านเยอะมากนะแต่ว่าร้านนี้เต็ม
ใช่ร้านนี้เต็ม
เธอดู
แนะนำนะ
ร้านนี้คือเต็มก่อนเพื่อนอะ
เนี่ย
ดูดิ
สุดยอดจริงๆ
อันนี้จะเป็นปิ้งย่างนะคะโอ้โห หัวใจไก่ย่าง
ไม่ใช่สนากิมะだからตับเอง
เอากึน เอากึนย่าง
งงงงงง
นี่กึนไก่นะคะกึนไก่ย่าง เออว่ะกึนไก่ เหมือนญี่ปุ่นเลยเนี่ยไปชิม อร่อยแต่ว่าเขาย่างไม่เหมือนญี่ปุ่น เพราะว่าเขาว่าราดน้ำมันด้วย
โอ้
เห็นไหมมีความแบบมันๆออกมา แต่ว่าย่างได้ดีนะนุ่ม อร่อย กับแกล้มแต่ว่าดิฉันมันทำหน้า ยังดื่มไอ้ควยบืดไม่ได้ กลายเป็นผู้หญิงเรียบร้อยไปเลยดื่มน้ำเปล่า
วันนี้เรียบร้อย
ให้คิดซะว่าเป็นโชจู
<laughs>
ทุกอย่างมันอยู่ในจินตนาการห้องนะ ดู จตุจักรกลางคืนจตุจักรเกาหลีตอนกลางคืนเลิศมาก นี่ทุกคนดูซาชิมินะคะ แต่ดูนี่จ้ะ มีโชยุวาซาบิมาให้ด้วยไม่พอจ้ะเอ้าญี่ปุ่นใช่ไหม มาเกาหลีที่ต้องมีซอสเกาหลีกับวาซาบิ
เน่ ต้องกินกับน่าจะกระเทียม
กระเทียมพริ
กับ พริก
กแล้วก็
ใส่ซอส
ซอสเกาหลี
ลอง
ลองดิ ญี่ปุ่น ได้ปะเข้ากันปะ
คา
เผ็ด เผ็ดขนาดนั้นเลยเหรอ
เป็ด
เผ็ด <laughs> น่าจะเผ็ดจริง
เป็ด เป็ด
ซาชิมินะคะ โอ้ สุดยอด ไม่เมื่อกี้มิจิใส่กระเทียมกับพริกแล้วมิจิบอกว่าเผ็ด
辛い。
ขอชิมหน่อย
ว้าวซอสจำ
เผ็ดนะเอาจริง
เป็ดใช่ไหม
แต่ปลาหมึกแบบมีความแบบกรอบมากอ่ะ แล้วแต่ว่า เห็นสีขุ่นๆแต่ว่าเห็นสีขุ่นๆแบบเนี้ย ไม่คาวเลย อร่อยเคี้ยวง่าย
อร่อยนะ อร่อยจริง
ดูบรรยากาศดีมาก ไป สนุกมาก อยากดูต่อไหม
<laughs> ร้านเล็กเสร็จ
ถ้าอยากดูต่อเดี๋ยวจะไปร้านสอง
<laughs>
<laughs> นี่มา2 วันนะไม่ธรรมดานะเอาจริงๆ
ตั้งใจไปร้านที่สอง
ตั้งใจไปทำเป็นพูดให้มันแบบเอาใจคนดูไงตอนนี้นะคะบรรยากาศแบบ
สนุกมาก
สองซ้ายขวาทุกคนจะเป็นร้านหมดเลยแล้วตรงกลางรถวิ่งได้นะ
เนี่ย
แต่ว่าดูดิเนี่ย คือจะแบบเป็นอารมณ์เหมือนบ้านเราเลยนี่เห็นปะเป็นโต๊ะพลาสติกเก้าอี้พลาสติกนี้ นี่แบบนี้เลยเหมือนกันเลย
เนี่ยมันก็เลย
แล้วก็มีทั้งในร้านมีนอกร้านนั่งกันข้างถนนแบบเนี้ย เอ้ยเอาดิ ชอบมากอ่ะ
ใช
ร้านส่อง จัดไปฉันรู้คนดูอยากเห็น หรือว่าฉันอยากกินก็ไม่รู้โอ้โห
นั่นที่นี่นั่นที่นี่
อารมณ์เหมือนในนี้เลยอ่ะโอเค
โอเค thank you
เหมือนฟุกุโอกะป่ะพี่จิ
ใช่มันคือโอกาส
มาแล้วจ้าร้านสอง สุดยอดอันนี้คือขาไก่นะคะ
ค่าไก่
หรือว่าถ้าแบบตามบ้านเราก็เรียกว่าตีนไก่
あ、これ違う。
เขาแบบว่าเอาไปผัดทุกคนดูดิ นี่ผัดซอสแบบนี้
น่ากินมาก
อู้น่ากินมาก ไม่มีกระดูก
สุดๆเนาะไม่มีกระดูก
ไม่มีกระดูก ผัดซอสหวานเผ็ด อร่อย หัวหอม
อร่อยมาก
อร่อยมากทุกคน
こっちこっち
จะบอกว่าร้านนี้อร่อยร้านเมื่อกี้ก็อร่อย
อืม
ร้านนี้เป็นร้านแบบว่าเหมือนเป็นแบบร้านข้างทางสองร้านติดกัน
เนี่ย
แต่คนเกาหลีทางร้านเลย ชอบ feel นี้
ดีมาก
อะไรไม่ใช่
อันนี้กระดูกนิ่มๆปับปับเป็ดเป็ด
เออไปลองชิมดิ แต่สีซอสนี่คือสองอย่างอะสีเหมือนกันเลยนะแต่นั่นเป็นกระดูกอ่อนอันนี้เป็นตีนไก่รสชาติเหมือนกันปะหรือไม่เหมือน ว่ามา รสชาติเป็นยังไงเหมือนกันไหม
อันนี้หวานกว่าหวานเป็ด
หวานเผ็ด
อันนี้ก็อร่อย
แกคุยพูด
กินกับ เด็กไปบุ
โอ้โห feel โคตรดีทุกคน
ดีมาก
ทุกคนสังเกต จานนะคะเขาจะหุ้มด้วยถุงพลาสติก แล้วก็เอาของกินวางข้างบนเห็นปะเวลาเรากินเสร็จแล้วเขาก็จะเอาถุงพลาสติกเนี้ยออกมันก็จะกลายเป็นแบบจานเปล่าโดยที่เขาแบบไม่ต้องล้าง
เนี่ย
ใช่ปะ
ใช่
โหโคตรฉลาดอะ
ใช่คิดว่าร้านนี้ก็ร้านจำไม่ได้
เออล้างจานไม่ได้
ก็เลยถ้าลูกค้ามาเยอะก็ติงตึงแล้วก็จำไม่
ใช้จานเหมือนเดิม
ดีมาก
ดีนะทุกคนดูดิ เข้าใจคิดเนาะ เอาถุงห่อจาน อิ่มมาก
อร่อยมา
ไม่มีแล้วนะร้านสามมากันเองแล้วนะไม่ไหวแล้วอะ
ก ไม่ไหวไม่ไหว
ย่านนี้นะคะมีชื่อย่านว่า
จนนอสังกา
จงโนซังกาเอาพูดตรงตรงตรงเลยนะไม่รู้ด้วยว่าถูกหรือเปล่า
ถูกหรือเปล่า
<laughs> เดี๋ยวขึ้นชื่อไว้ให้นะคะแล้วก็สามารถนั่งรถไฟใต้ดินมาได้แต่ว่าแนะนำว่าย่านนี้นะทุกคนเขาจะรับเฉพาะเงินสด
นี่
เพราะฉะนั้นเตรียมเงินสดมากันด้วยนะคะแบบตามร้าน
นี่
ข้างทางนะแต่ว่าถ้าเป็นพวกในร้านอาหารเงี้ยเขาก็จะมีรับบัตรได้นะคะอีกอย่างหนึ่งนะก็คือแนะนำว่าให้มาสักตั้งแต่ประมาณบ่ายสองบ่ายสามพวกคาเฟ่จะเปิดแล้วพอตกตอนกลางคืนตอนเย็นก็เที่ยวต่อนี้ได้เลย
สนุกมาก
หวังว่าจะมีประโยชน์พวกเราสองคนชอบมากมา2 วันติดไป สำหรับวันนี้ไปแล้วจ้ะ
บ๊ายบาย
หลบรถก่อนรถจะชน